สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะ นิ้งฐานิดา
สวัสดีครับตั้มพลอยขวัญนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ตั้มอยู่กับรถคุณภาพดีสองคันนะครับที่ราคาป้ายแดงนะครับออกห้างอยู่เจ็ดแสนหกเอ้ยเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันบาท
เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทค่ะ
แต่วันนี้ไฮไลท์คืออะไรถูกกว่า สองแสน กว่า สองแสนสอง
ค่ะ
สองหมื่นสี่พัน บาท
ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะลองดูนะว่ารถคันนี้สองคันนี้สวยขนาดไหน
ครับผม ครับ
สองคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ Honda Mobilio เนาะเป็นปี สองพันสิบแปด ทั้งคู่แล้วก็เป็นตัวท็อปตัว
ถูกต้อง
อาร์ เอส ทั้งคู่เลยค่ะสองคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรถ
ครับผม
sub compact นะคะ เอส ยู วี หรือเป็นมินิ
อ่า
เอ็ม พี วี นั่นเองนะคะ
อ่าที่มาของ อาร์ เอส คือไม่ใช่ว่าค่าย อาร์ เอส หรือแกมมี่นะครับผมนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะคือมันเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส ค่ะ อาร์ เอส Sport นะคะ Racing Sport นั่นเอง อาร์ เอส คือ Racing Sport ค่ะทุกคนเป็นตัวท็อปสุดนะคะซึ่งราคาตอนป้ายแดง
นะ
เจ็ดแสน
หกหมื่นสามพันบาท
หกหมื่นสามพันบาท แต่ของเรารถบ้านพลอยขวัญเนี่ยเรามีราคาพิเศษโปรพิเศษแล้วผ่อนถูกด้วยมาพี่ตั้มจะพาดูนะคะคันแรกจากก่อนที่จะดูเครื่องยนต์นะเรามาดูนิดนึงได้ไหม
อ่า นี่นี่ ก่อนก่อนที่เราจะดูจริงๆมันผ่อนแค่ เก้าพัน เองนะ
อ่ะอ๋อปกติก็คือผ่อนไม่ไม่ถึงหมื่นเนาะ
ไม่ถึงหมื่น ไม่ไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวคลิปท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าวันนี้เรามีอะไรเด็ดนะครับ
ค่ะ โอ้แบบ ตื่นเต้นงานคือรถสวยๆตัวท็อปแต่มันมีราคาโปรโมชั่นให้เฉพาะที่รถบ้านพลอยขวัญและคลิปของพี่ตั้มนะคะ
ครับผม
เนี่ยดูไฟนิดนึงนะไฟของตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะได้เป็นแบบมีตัว แอล อี ดี Light Guiding ให้ด้วยนะคะแต่ว่าตัวตัวไฟเนี่ยจะเป็น Multi Reflector เนาะหลอดฮาโลเจนปกติแต่ให้ไฟตัดหมอกมาด้วยส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นแบบว่า High Glossy นะคะเป็นเงาเงาดำเงาและก็ด้านหน้าพี่ตั้มสเกิร์ตเนี่ยคือเป็นชุดแต่งเห็นไหมคะชุดแต่งแท้จากโรงงานค่ะนะ
อ่ะเรามาดูโครงสร้างกัน
ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ
นะครับอ่ะเรามาดูเห็นไหมเปิดมาอย่างแรกเราก็ดูก่อนเลยอ่าบอกออยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมเดิมหมดแล้วฮะอันนี้อันนี้คือเดิมๆเลยนะฮะฝาเดิมนะซับในเดิมนะครับอ่าเบ้าโชว์หัวกะโหลกข้างในเดิมหมดนะครับผมอ่าเม็ดอาร์ตใช่ไหมเม็ดอาร์ตตรงๆเลยฮะอ่าเดี๋ยวเราดูข้างใน
อืม ขอเสียงพี่ตั้มดังๆนิดนึงนะโอ้ย
อ่าข้างในก็ยังคงเดิมอยู่เห็นไหม
มันเร้าใจมาก <laughs>
อ่าเห็นไหมเราดูโครงสร้างข้างในนะ
ดูความสวยนะคะ
ดูดีๆนะเนี่ยข้างในเห็นไหมก็จะเห็นถ้าถ่ายไปจะเห็นเม็ดอาร์ตเนี่ยอ่าแล้วก็ด้านในกระโหลกข้างใน
อ่าแล้วกล้องซูมซูมเลยนะคะดูสีแต้ม
นะ
คิว ซี จากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีน้ำมันเยอะไม่มีอะไรเลยใหม่ๆสดๆเลยเนาะ
อืม ถูก
เนี่ยนะคะปี สองพันสิบแปด แล้วเลขไมล์คือวิ่งมาแค่หลักหมื่นนะอ่า
แล้วชั่วโมงนี้ผมบอกได้เลยเครื่องพันห้าประหยัดมาก
ใช่ค่ะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะเครื่องยนต์เบนซิน ไอ วี Tech ด้วยนะ
อืม
คือแล้วใช้เทคโนโลยี Earth Dream ด้วยคือเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่ประหยัดพลังงานรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงถึง อี แปดสิบห้า ค่ะประหยัดไหม อ่ะฝากระโปรงพี่ตั้มพาดูหรือยังคะเนี่ย
เรียบร้อยครับอันนี้อันนี้คือเห็นแล้วคือ
หมดแล้วนะ อ่ะ
คือที่ผ่านเลยเพราะอะไรมันมันมันเดิมอยู่แล้วแต่ถ้าไม่เดิมตั้มก็จะบอกให้ว่าเอ้ยอันนี้มีการทำสีมานะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูประตูกัน
ค่ะใช่ใช่ ค่ะเนื่องจากที่รถบ้านพลอยขวัญเรามีสองคันสองสีตอนนี้นะคะก็เลยพามาให้ชมทั้งสองสีอย่างนี้แหละค่ะขาวกับเทา
อืม ที่สำคัญคือไมล์น้อยทั้งคู่ด้วย
อ่า ดูตรงนี้เห็นไหมคะ
มา แล้วบังเอิญผมตัดเล็บแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับเนี่ยเห็นไหม เวลา เวลาจับมันจะนุ่มๆอย่างนี้เลยมา ด้านท้ายล่างๆเหมือนกันเห็นไหมเวลาจับเนี่ยเราดูก็จะจะนุ่มๆอย่างนี้ กดไปจะนุ่มๆเห็นไหม ประตูเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับผมมา
ค่ะ
ซับในอย่างที่ผมบอกอ่ะเราดูซับในมั่ง
ดูภายในซับใน
เห็นไหม
ตัวซอกน็อตคือทุกอย่างเดิม
ซับในอยู่ปกติ อยู่ปกติ อ่า
และก็ยังใหม่ไม่มีคันไขนะสียังไม่มีถลอก
อ่า ซับในขวาโอ้โหเนี่ยนะ นี่คือเดิมจริงๆยังดูเลยยังไม่ได้เช็ดอะไรมากมายเลยนะเนี่ยดูนะ อ่า
นะคะ
มาต่อมา
ที่รถบ้านพลอยขวัญเราให้คุณดูทุกซอกทุกมุมนะคะของรถเผื่อว่าใครอยู่ไกลอยากจะดูรถเราสามารถดูผ่านคลิปนี้ได้ก่อนเบื้องต้นเลยนะคะ
อ่ะ ดูความดูความคมนะครับดูความคมเขานะครับเห็นไหม เดินมาเห็นไหมเดินมาเป็นระเบียบเลยเห็นไหม
โอ้โหอาร์ตนะคะอาร์ตอาร์ตยังอยู่เรียงสวยเหล็กนี่คือไม่มีการเป่าไม่มีการบิดนะคะรถยนต์ของรถบ้านพลอยขวัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะไม่มีตัดประกอบนะคะ
แล้วแล้วที่สำคัญคือเป็น อาร์ เอส ก็จะมีเบาะแถวที่สามให้นะครับอย่างถ้าเป็นจะมีตัว S หรืออะไรเนี่ยจะไม่มีเบาะแถวที่สามให้
ก็ Honda Mobilio นะคะทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามรุ่นนะคะจะมีตัว S ตัว Low สุดนะคะจะเป็นห้าที่นั่งแล้วก็ตัว V ตัวกลางนะคะจะมีเจ็ดที่นั่งแล้วเนาะรวมถึงตัวนี้ตัวท็อป
อ่า
อาร์ เอส ค่ะมีเจ็ดที่นั่ง
อุ้ยร้อน
เดี๋ยวเข้าไปดูภายในว่ากว้างขวางแค่ไหนด้วยตอนนี้ดูด้านนอกนิดนึง
มา เหมือนกันเราดู เห็นไหม ซับในเนี่ยเราจับไปก็จะยุบนุ่มๆอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมกดไปดูตามดูดูดูตามผมนะร้อนเหมือนกันเนี่ยฮะจับเห็นไหมมันก็จะนุ่มๆเห็นไหม อ่าแต่ถ้ามันทำสีแล้วมันแข็งโป๊กอะมันกดไม่ไม่ออกมาเรามาดูท้ายบ้าง
เดี๋ยว
อ่าเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนจะไปทางด้านท้ายเห็นไหมคะเด็กเป็นฝาเปิดแบบโช้คใช่ไหมคะ
มา ถูก
อ๋อไม่ให้ได้ดูไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูไฟเฟยเลยนะก็สวยเดี๋ยวไปดูคันนู้นต่อก็ได้ภายนอกเอาแล้วนะคะพี่ตั้มก็พาพับเบาะให้ดูนะคะทั้งสองคันก็คือจะพับแล้วเก็บได้กว้างขนาดนี้
อ่า ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูนะคืออย่างที่ผมบอกเห็นไหมแถวเนี้ยเขาจะดันขึ้นไป ถ้ากรณี หมูถ้าเราถอดตัวนี้ออกล่ะ ถอดตัวนี้ออกก็จะกว้างเลย เห็นไหมถอดขาตัวนี้ออกตรงนี้ข้างหลังจะวางของได้เยอะหรือเราไม่ถอดแล้วสมมติเราจะมีคนนั่งนะเราก็เบาะลงแบบนี้ นะสองตัวเนี้ยเหมือนมันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ อ่า เห็นไหมถุงถุงอยู่ครบเลย นะ ถุงเขาอยู่ครบดูดูไฮไลท์นะเวลาเนี่ยเรานั่งเนี้ย เราเรานั่งเนี้ย เห็นไหมแอร์เนี่ยเขาจะมีปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้ก็สามารถส่งแอร์ได้ถึงข้างหลังโดยที่ไม่ร้อน และที่สำคัญคือตัว อาร์ เอส เนี่ยเขาก็จะมา match อมควันแบบนี้
จะเป็นแบบ
นะ
two-tone นะคะสองสีแบบนี้เนาะลายใบพัดนะคะห้าก้านแล้วก็
อ่าลองดู
ถ้าดูภายในสักนิดนึงก่อนไปดูคันสีขาวนะคะซึ่งมันเหมือนกันหมดใช่ไหมพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้มจะพาไปดู
ได้ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ตั้มจะพาไปดูโครงสร้างนั่นเองว่า
อ่าเดี๋ยวจะไปดูโครงสร้างอีกคันหนึ่ง
รถของเรา ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะคะแล้วก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ด้วยนะเผื่อใครสนใจรถสองคันนี้อยู่
ได้
Mobilio ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อป อาร์ เอส นะคะเนี่ยตั้งแต่ด้านข้างประตูเนี่ยมือจับจะได้เป็น
โอเค
Entry Keyless แล้วนะคะกุญแจรีโมทแล้วก็เป็นกด
อืม มันหมายความว่าไงครับผม
ก็คือว่าไม่ต้องใช้กุญแจเปิดได้พี่ตั้มกดปุ่ม
อ๋อก็คือกดตรงนี้ได้เลย
ใช่กุญแจอยู่ในกระเป๋าใช่ค่ะกุญแจอยู่ในกระเป๋าอะไรก็ได้แหมมีโอ้
ก็จะล็อกกับเปิดได้เลย โอ้ มันน่าใช้นะ
นะคะแล้วก็ได้เป็นปุ่ม push start นะคะนะคะ อ่าระวังรถด้วยนะคะสะดวกสบายนะคะตัวที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยเนี่ยมีแค่ตัวเเพิ่มลดเสียงเท่านั้นนะยังไม่มี cruise control เนาะแต่ว่ามันเพียงพอกับการใช้งานแน่นอนนะจอได้เป็น touch screen ด้วยนะคะโอเคแอร์ก็เป็นดิจิตอลด้วยนะคะซึ่งเป็นตัวท็อปนั่นเองเนาะ
อืม
อ่ะภายในเนี่ยคือมีอะไรไม่เยอะคือมันน้อยแต่มันดูแบบว่า ใช้งานได้สบายๆเลยอะแล้วหรูหราด้วยนะ Mobilio อะนะคะมีปุ่มป้องกันการลื่นไถล traction control นะเปิดปิดไว้ได้
ไม่วิ่งเท่าไหร่อะคันนี้
ไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ
โอ้โห
ตกปีนึงไม่กี่กิโลหมื่นกว่ากิโลเนาะอ่ะคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะโอเคแอร์ก็สวยเย็นด้วยแล้วแอร์หลังก็เปิดได้ด้วยนะคะฉ่ำทั้งคันแน่นอนเนาะ
ป่ะ โอเค
เรื่องโครงสร้างนะสำคัญด้วยนะคะเพราะว่ารถที่สวยเนี่ยต้องดูที่โครงสร้างดูที่เครื่องยนต์
ป่ะ
ใช่ไหมคะ นี่ใครชอบสีขาวคันนี้ก็มีนะคะแล้วก็เรื่องราคาพิเศษพิเศษ
นี่นี่ดูสีขาวดิถุง ถุงเห็นไหมดูถุงซับข้างใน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 เนี่ยยังยังอยู่ครบเลย ไม่แกะออกมาเลยนะเนี่ยเห็นไหมยังซ่อนไว้อยู่ นะ
เขาให้ชุดแต่งมาด้วยพี่ตั้มเพิ่งสังเกตนะ
อ๋อเห็นไหมก็จะมีปีก
ชุดแต่งทั้งหน้าและหลังจะมี
สปอยเลอร์หลัง
สปอยเลอร์หลังให้ด้วยค่ะนะคะแล้วก็ดูดิด้านด้านล่างเห็นไหมคะจะได้เป็นนี่เป็นคาดแบบนี้เลยเป็นคาดโครเมียมแบบนี้เลยนะคะเป็น diffuser ตัวล่างสวยๆคือแต่งมาแล้วอะค่ะ
แต่ที่สำคัญเดี๋ยวเราต้องไปดูเพจก่อนเรายังไม่เห็นเพจคันนี้เลย
อ่าเรียกว่าอาร์ เอส แต่งมาแล้วมาดูเพจที่ด้านข้างประตูกันนะคะแผ่นเพจสำคัญมาก
นี่เห็นไหม รถทุกคันนะอย่างคันนี้สีเทาเห็นไหมแผ่นเพจก็จะต้องอยู่ นะ อ่า เรามาดูแผ่นนี้คันนี้มั่งคันนี้แผ่นเพจอยู่ไหน
ได้เลยค่ะดูโครงสร้างได้เลย
อ่ะคันนี้เหมือนเดิมครับคันนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะ
โอ
เห็นไหม้ บอกก่อนเนี่ยเดิมๆเลย
โอ้โหเปิดมานี่คือสวยทุกคันเลยนะคะเนี่ยสองคัน
นะ นะ เห็นไหม อยู่อยู่
ไม่มีที่ติยังเงาเงาอยู่เลยนะคะ
เนี่ยเดิมอันนี้เดิมจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหมโครงสร้างอะไร
ดูแก้มไหมคะพี่ตั้มดูไล่มาแล้วเนาะคางนะคะเดิม
ใช่ใช่ อันนี้เหมือนเดิมเดิมทุกอย่างเลยไม่ต้องไม่ต้องไปติอะไรเยอะเลย หรือไม่ต้องมีคำคอมเมนต์อะไรเยอะนะเพราะเห็นแล้วว่ามันเดิม
ใช่ค่ะเห็นได้จากภาพเลย มันสำคัญที่โปรโมชั่นนะรถที่เนี่ยคือออกได้ทุกอาชีพนะคุณทำอาชีพอะไรอยู่สนใจ
อืม
ปรึกษาเข้ามาได้เลยใครมองหารุ่นนี้อยู่นะคะด้วยราคาป้ายแดงเนี่ยเจ็ดแสนสาม
ใช่
เจ็ดแสนหก
เจ็ดหกสามครับผมเจ็ดหก
เจ็ดแสนหกแล้วตอนนี้รถบ้านพลอยขวัญเราจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันด้านหน้าดีไหมคะพี่ตั้ม
ได้ ได้สิ
อ่าภายในคือเหมือนกันนะคะทีนี้ไม่ได้ชมอีกคันหนึ่งก็เพราะว่าข้างในเป็นจอทัชสกรีนเหมือนกันหมดเลยนะคะ
มา เหมือนกันคันนี้แผ่นเพจก็อยู่ด้านนี้
อันนี้แผ่นเพจด้วยไปดูแผ่นเพจอีกนิดนึงนะคะดูความเรียบร้อยของโครงสร้างได้เลยนะคะ
เห็นไหม วันนี้เรามีสองคันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันเราก็เลยจะแนะนำให้นะครับผม นะครับ
โอ้โห คือชอบดีไซน์มากกว่าค่ะพี่ดีไซน์สวย
และที่สำคัญ สีขาวไมล์ก็วิ่งเท่ากันนะใกล้เคียงกัน แปดหมื่น กว่าโลเหมือนกันนะครับ
อยากบอกว่า Mobilio เนี่ยตัวนี้เป็น Gen สองแล้วนะคะที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ Gen แรกเป็นปี สองพันสิบสี่
อืม
นะคะแล้วก็มาปรับโฉมเป็นเนี่ยตัวนี้ปรับโฉมแล้วปีสองพันสิบแปด
ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมาเนี่ยปรับโฉมให้แล้วก็สวยกว่าเก่าด้วยนะคะภายในก็สวย
อืมแต่สวยสวยสวยจริงๆเพราะตาตาฮอนด้าใหญ่ๆขึ้นเห็นไหม
ใช่ ใช่ค่ะภายในจะสวยกว่าเป็นตัวโฉมแรกภายในสวยกว่าเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะกับสองคันนี้
อ่า นะครับผม
Honda Mobilio นะคะ
นะ
หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คือหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ
ครับผม
อ่ะ
ถูกลงไปกว่า
ตั้ม
สองแสน กว่าบาท
สองแสนกว่าบาทเลยนะคะจากป้ายแดงอ่ะราคาตั้งเจ็ดแสนกว่า
ครับผม แล้วอันนี้ครับผมทั้งสองคันนะครับ
ตอนนี้เรา ค่ะ
ผ่อนก็จริงๆแล้วคือถ้าผ่อนปกติอยู่ เก้าพัน กว่าบาท
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้นะครับรถบ้านพลอยขวัญนะครับตั้มให้ไปเลยนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท
ผ่อนเท่าไหร่ดี
หนึ่งปีเต็ม
ตอนนี้จากจากจากที่ผ่อน เก้าพัน
อ่า
เหลือเพียงผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทหนึ่งปีเต็มนะ
ครับ แล้วที่สำคัญออกรถง่ายกว่าอย่างที่คิดนะครับนะครับลูกค้าที่ผ่อนบัตรเครดิตนะครับเป็นวีซ่าหรือมาสเตอร์หนึ่งปีแล้วนะครับผมเพียงใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
โห ค่ะ ค่ะ นี่ไปดูคันขาวนิดนึง
นะครับ มาหาผมได้เลยนะไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรมาสมมุติถ้าคุณไม่ได้ผ่อนบัตรล่ะก็ออกได้ครับทุกอาชีพ
อืม ค่ะ
นะสามารถผ่อนได้แปดสิบสี่งวดเผลอๆคันนี้อาจจะผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดสิบสี่งวดก็ได้นะครับผมนะแต่อันเนี้ยผมมาซับให้นะครับเป็นโปรโมชั่นให้หนึ่งปีเต็มผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท
โอเค เป็นโปรโมชั่นเรื่องการใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวออกรถได้
นะครับ ถูกต้อง
เพียงแค่คุณอะเคยใช้
บัตร
บัตรเครดิตมาถึงหนึ่งปีแล้วเท่านั้นเองของธนาคาร
ครับ วีอะไรก็ได้ครับทุกธนาคารอ่าเป็นมาสเตอร์หรือว่าเป็นวีซ่านะครับผมหรือว่าคุณมีผ่อนอะไรอย่างอื่นก็ได้ครับเป็นจะเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้นะแต่อันนั้นต้องใช้เอกสารแต่ถ้าคุณมีบัตรวีซ่าไม่ต้องเลยครับ
อะไรก็ได้เหรอ มาสเตอร์การ์ดหรือว่า วีซ่าก็ได้เห็นไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
นะตอนนี้เราจัดแคมเปญที่
ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบ
สุดยอดมากครับ
วิ่งโทรเข้ามาได้ที่เบอร์พี่ตั้มเลยก็ได้นะคะ
ศูนย์เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ นะครับผม
และโทรเข้ามาที่รถบ้านพลอยขวัญ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 รถบ้านพลอยขวัญนะคะของเราตั้งอยู่ที่ถนนพลานนกตัดพุทธมณฑลนะคะที่จะไปสามแยกไฟฉายเนาะใครมาทางกาญจนาก็ได้
ครับผม ครับผม
หรือว่า search Google Map ได้เลยรถบ้านพลอยขวัญนะคะทั้ง Google ทั้ง
ครับผม ที่สำคัญ
YouTube
รถบ้านพลอยขวัญนะครับมีรับประกันบอดี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะสามารถระบุในสัญญาได้นะครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราตรวจเจอสามารถซื้อคืนเต็มจำนวนได้แต่ซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะและจะไม่ให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
อ่า ถูกต้อง อ๋อโดยปกติเราไม่มีอยู่แล้ว
เรา ใช่ค่ะเรายังมีรับประกันด้วยนะเครื่องเกียร์นะคะหกเดือนหรือ
นะ ครับผม
สองหมื่นห้าพัน กิโลให้ด้วยแต่รถใหม่ขนาดนี้เครื่องเกียร์คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะเอาไปขับกันยาวๆเลยเนาะพี่ตั้มเนาะ
ครับผม ครับผม ถูกต้องโปรโมชั่นนี้มีแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะที่ผ่อนเจ็ดพัน
โอเคค่ะ อ๋อแค่อีกหนึ่งอาทิตย์เองนะคะ
กว่าบาท
อุ้ยให้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทด้วยนะอ่ะปีหนึ่ง
นะครับผม และที่สำคัญคือใครไม่มั่นใจเครดิตตัวเองโทรหาผมได้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ นะครับผมครับผมชื่อตั้มนะครับผมและจะมีคำตอบให้คุณแน่นอน
ค่ะ เช็คเครดิตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโทรเข้ามาได้เลยโอเคติดตาม
โอเค ครับผมวันนี้ตั้มพลอยขวัญขอบคุณมากครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม
ฝากติดตามด้วยค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้รถบ้านพลอยขวัญด้วยนะคะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะรถคันต่อไปมีสวยๆอีกเยอะเลยค่ะที่รถบ้านพลอยขวัญลาไปก่อนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ